มึงจะออกไปไหนแต่เช้าอ่ะ ก็ ก็ก็ไปหา
มาม่าเผ็ด
อะไรกินไงแกรู้ใช่ไหมว่าแถวบ้านเรามันเป็นยังไง
เดี๋ยวเอาต้องให้ได้ มึงไปมึงสู้แน่
มึงนี่มันหลายใจเนาะ
เป็นอะไร
ไอ้นี่ก็
มึงก็รู้ว่าแถวบ้านเรามันเถื่อนขนาดไหนแล้วพ่อจะขึ้นเสียงกับผมทำไมเพราะกูเป็นห่วงมึงไงไอ้เด็ก
เหี้ย กูชอบทุกอย่างซื้อมาหมดทุกอย่าง
ขอบคุณครับพ่อข้างนอกมันไวรัสเยอะนายจะวัยรุ่นนี่หน้าตากูกวนส้นตีนไอ้สัตว์อยู่ได้ทุกวันนี้ก็บุญหัวแค่ไหนแล้วไอ้เด็กเหี้ยเพราะฉะนั้นมึงกลับเข้าบ้านแต่ผมแค่อยาก
มาม่าเผ็ด
แต่กูไม่ให้ออกไงพ่อเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงว่าเลยนะพ่อเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แต่ผมก็จะไปซื้ออยู่ดี มึงฟังไม่รู้เรื่องหรือไงวะมันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย รู้อะไรไหม ผมว่า
อัดเต็มที่เลยลำโพง
ผมจะไป
มาม่าเผ็ด
ไหนบ้าง ไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินเช่นไหนสม
ไฮโดรเจนเหลว
ผลการเรียนมึงได้เท่าไหร่ ก็ก็ผ่านอะเรียนเรียนผ่านอ่านมึงเนี่ยมันเท่าไหร่บอกว่าผ่านพ่อห้องมึงมีกี่คนสิครับพ่ออันดับมึงอยู่ที่เท่าไหร่สามสิบเอ็ดครับพ่อโอ้ยเหี้ยมึงแม่งโคตรควายเลยกูงี้กูชักว่าวลงโถงแต่ตอนกูเป็นหนุ่มก็ดีแล้ว
เดี๋ยวจะน่าจะน่าน่าจะมีจิตใจนะเพื่อนนะ เดี๋ยวโอ้ยเต็มเลย
มึงควรส้นตีนกูเหรอแล้วกูคุยอะไรอะตังมากมึงพลังมากหรือเปล่ากูถามมึงแค่นี้แล้วผมขอโทษจากใจจริงได้ไหมล่ะครับกูรักมึงไงจะยิงผมเนี่ยคือรักผมมากใช่ไหม กูก็บอกอยู่ ว่าระบบกูแข็ง What the fuck นัตตี้ครับ
ทำเสร็จแล้วบอกทำเสร็จแล้วบอกเด้อ
และต้องให้พอนั้นทำเช่นไรแค่อยู่เงียบๆเข้าไว้แค่นั้นก็พอ
เปิ้ลไอหัวที่นอนด้วยนะเธอ
โอ้ ก็เพราะว่ามึงหัว
กลางกลางกลางตรงลูกอยู่กันนะ
ใจแล้วผมก็เป็นโรคพอ
ตรงว่าทำได้ข้างๆเฉยตรงกลางก็ให้เธอทำ
I'm be butt ass so the one could just be hitting my balls and shit.
เชี่ย มึงเป็นใครอ่ะอ๋อโจรใช่ไหมจะเรียกอย่างนั้นก็เลยไม่ว่ากันว่ามึงเข้าผิดบ้านแล้วเพื่อนเจอกันเพื่อน อ๋อ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาละมีของมีค่าอะไรส่งมาให้หมด คนอย่างกูเนี่ยนะจะมีของให้มึงปล้นยังเรียนอยู่เลยเพื่อน โอเค